เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hoop Social ค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับแอดมินตูนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตูนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามชมรายการของตูนนะคะเรตติ้งเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ วันนี้ทางแอดมินเอเนี่ยก็เลยใจดีค่ะ ขยับเวลาออกอากาศให้ตูนเนี่ยเป็นเวลา prime time นะคะ เวลาช่วงกลางคืนเนี่ยแหละค่ะ ก่อนจะไปเข้าสู่เรื่องราวในวันนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ตูน แล้วก็กด sub ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ด้านล่างนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอเริ่มด้วยอาการช็อกปนฮาของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่มีโอกาสได้คุยกับไอดอลของเขาค่ะอย่าง lebron james ผ่าน live chat ในการเล่นเกมค่ะ เด็กคนนี้นะคะมีชื่อว่าเอดินรอสค่ะ น่าจะเป็นเพื่อนกับบรอนนี่ james ลูกชายของ lebron james ทั้งคู่เนี่ยเล่นเกมบาสกันจนดึก คุยกันไปคุยกันมาก็ได้ยิน lebron james แว่วเข้ามาเลยค่ะ หลังจากนั้นเลยแกล้งแหย่บรอนนี่เลยค่ะว่าขอคุยแล้วก็สวัสดีกับ lebron หน่อยได้ไหมบรอนนี่ก็น่ารักค่ะจัดให้เอดินเลยสารภาพรักซะเลยค่ะ บอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยง แล้วก็บอก lebron ว่าเขากับบรอนนี่เนี่ยกวาดทุกทีมเรียบเพื่อคลีฟแลนด์โอไฮโอโอ้โห เป็นที่ถูกใจของ lebron james น่าดูเลยนะคะ หลังจากที่ร่ำลากันแล้วค่ะ ดูอาการของเอดินรอสสิคะ ต้องบอกว่าแทบคลั่งเลยจริงๆนะคะ โอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูกจริงๆนะคะ ตูนก็มานั่งคิดดูนะคะ ถ้าเป็นตูนเนี่ยได้คุยกับ lebron james จริงๆเนี่ย คงแบบว่าปากสั่นไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ความขี้เล่นของ เอ็ม วี พี คนล่าสุดอย่างยานิสอันเทโตคุมโป ที่แกล้งภรรยาที่กำลังกล่อมลูก ตัวเขาก็ได้ใช้โทรศัพท์ส่วนตัวอัดค่ะ บอกกับภรรยาว่าเดี๋ยวเขาจะนับ หนึ่งถึงสาม นะ แล้วให้ช่วยทำหน้าที่คิดว่าน่าเกลียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ที เล่นสนุกสนุกประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาก็เริ่มนับค่ะ หนึ่ง พอนับหนึ่งเท่านั้นแหละ ก็หันไปบอกว่า ผมบอกให้นับถึงสามก่อนไง แล้วทั้งคู่ก็ขำกันใหญ่เลยนะคะ ประมาณว่าเล่นมุกอะค่ะ ว่ายังไม่ทันให้ทำเลย หรือว่าหน้าที่เป็นอยู่เนี่ยมันน่าเกลียดอยู่แล้ว ตัดมาตรงนี้แป๊บนึงค่ะ เล่นมุกแบบนี้กับภรรยาเนี่ยไม่ไหวเลยจริงๆนะคะ หนุ่มๆห้ามเอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยค่ะ ดูแล้วตูนก็มานั่งคิดดูนะคะ ว่าถ้าแอดมินเอเล่นมุกแบบนี้กับตูนเนี่ย โดนตูนเล่นงานแน่ค่ะ เราไปต่อกันที่สุดยอดนักบาสตลอดกาลของโลกอย่าง michael jordan ค่ะ ขวัญใจของแอดมินเอเขาก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมแข่งขันทัวร์นาเมนต์ตกปลาที่มีชื่อว่า Big Rock Fishing Tournament ที่ Morehead City ในรัฐ North Carolina ค่ะเป็นการแข่งขันที่จัดเพื่อระดมเงินเพื่อการกุศล และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ michael jordan เข้าร่วมแข่งขัน เมืองนี้ถือเป็นเมืองท่าของรัฐ North Carolina ค่ะ michael jordan เนี่ยเขาก็มาในเรือยอชต์ค่ะ ลำนี้มูลค่าประมาณ แปด ล้านเหรียญหรือประมาณ สอง ร้อยห้าสิบหก ล้านบาทไทยค่ะ ยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เมตร มีที่นอนรองรับแขกได้ถึง สิบ คน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเครื่องดีเซลค่ะ มีการทำสีและลวดลายต่างๆ ให้รับกับเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของตัวเองด้วยค่ะ พร้อมกับชื่อเท่ๆ Catch ยี่สิบสาม ค่ะ ยังไงก็ต้องมีเลข ยี่สิบสาม แน่นอน และสุดท้ายทีมของพวกเขาก็จับปลาบลูมารีนหรือบ้านเราเนี่ยจะเรียกว่าปลากระทงสีน้ำเงินนะคะ ถือเป็นปลาทะเลขนาดใหญ่น้ำหนักสวยงามมากค่ะ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดสาม ปอนด์ลงท้ายด้วย ยี่สิบสาม ซะด้วย หรือกว่า สองร้อย กิโลกรัม ปลาพวกนี้นะคะมีความยาวเต็มที่นี่ก็ ห้า เมตรค่ะ หนักรวมๆแล้วเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมของ michael jordan นั้นได้ที่ ห้า ค่ะ ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยได้ตัวเกือบ ห้าร้อย ปอนด์เลยนะคะ โอ้โห ใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่จากที่ดูในวิดีโอแล้วค่ะเนี่ย คนที่มาร่วมงานไม่รู้ว่ามาดูปลาหรือว่ามาดู michael jordan ตัวเป็นๆมากกว่านะคะ เราไปต่อกันที่เรื่องราว gossip ดารากันสักนิดค่ะ ระหว่าง devin booker กับ kendall jenner ค่ะ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขากลับมาคบกับ ben simmons อีกครั้งนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยดูแล้วก็คงไปกันไม่รอดจริงๆค่ะ เพราะในช่วงนี้เราจะเห็น kendall jenner อยู่กับ devin booker ซะส่วนใหญ่นะคะ อย่างในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็มีภาพทั้งคู่ road trip กันแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำกลางทางค่ะ และล่าสุดก็มีข่าวทั้งคู่เนี่ยออกมาจากร้านซูชิชื่อดังที่แมริบูค่ะ ดูแล้วช่วงนี้ก็จะ in love นะคะ แต่เวลาของ devin booker ในการเดทกับ kendall jenner เนี่ยอาจจะเหลือน้อยลงแล้วค่ะ เนื่องจากทีม Phoenix Suns ของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง ทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันที่ Disney World ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมีการรายงานตัวตรวจเชื้อไวรัส และก็เก็บตัวก่อนที่จะเดินทางไปดิสนีย์ ช่วงนี้มีเวลาก็ต้องดูแลกันอย่างเต็มที่หน่อยนะคะ เมื่อพูดถึงการแข่งขันที่จะมีขึ้นใน Disney World ในปลายเดือนหน้าค่ะ ช่วงนี้เหล่านักกีฬาเนี่ยก็เดินหน้าทำร่างกายกันน่าดูเลยนะคะ อย่างเช่น donovan mitchell นี่ก็ฟิตมากค่ะ weight training เตรียมความพร้อมร่างกายแบบสุดๆ เห็นแล้วก็สบายใจแทนแฟนๆ utah jazz นะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ติดเชื้อไวรัสมาค่ะ เห็นแบบนี้แล้วค่ะ หายห่วงแข็งแกร่งพร้อมจริงๆค่ะ หรือว่าจะเป็น Ben simmons ค่ะ ที่ไม่สนใจเรื่องราวของอดีตแฟนสาวอย่าง kendall jenner ที่ไปเดทกับเพื่อนร่วมอาชีพอย่าง devin booker นี่ก็ weight training หนักเลยค่ะ ดูแล้วเนี่ยร่างกายก็บึกขึ้นด้วยนะคะ โอ้โห นี่ก็พร้อมสุดๆเหมือนกันค่ะ เห็นแบบนี้ก็หายห่วงเรื่องปัญหาบาดเจ็บที่หลังของ Ben simmons ไปเลยค่ะ ยังยังไม่หมดค่ะ เราไปต่อกันที่เต็งหนึ่ง rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างจามอแรนต์คนนี้นะคะที่สื่อและแฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยเชื่อว่าทีม Memphis Grizzlies ของพวกเขาเนี่ยจะต้องเจอการแข่งขันที่เรียกว่า Play in Tournament ที่แอดมินเอเคยอธิบายในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตูนจะแนะนำให้สำหรับคนที่สงสัยรายละเอียดในฤดูกาลที่เหลือจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ และแน่นอนนะคะ ขนาดพวกเรายังรู้เลยค่ะว่าทีมพวกเขาเนี่ยต้องเจอหนักแน่ ตัวจามอแรนเองเนี่ยก็ต้องพร้อม แล้วก็ดูความพร้อมความฟิตของเด็กคนนี้สิคะ โดดยัดห่วงโชว์นิ่มๆ โดดทีนี่หัวแทบเลยห่วงเลยนะคะ แม้ดูแล้วเนี่ยจะเป็นยิมท้องถิ่นมากกว่าไม่ใช่สนามซ้อมของทีมตัวเองก็ตาม แต่ก็สุดยอดมากๆ Memphis Grizzlies นี่ก็ได้ของดีจริงๆนะคะ อนาคตของพวกเขาเนี่ยโอ้โหยาวไกลเลยค่ะ เมื่อพูดถึงสนามซ้อมของทีม เอ็น บี เอ ตอนนี้ตามข่าวเนี่ยก็เปิดกันครบทุกทีมแล้วนะคะ อย่างที่เคยรายงานแล้วนะคะว่ามันต้องมีระเบียบข้อบังคับในการเว้นระยะห่างต่างๆค่ะ วันนี้เรามาดูกันที่ Boston Celtics ค่ะ ที่เราจะเห็น Gordon Hayward มาทำการซ้อมนะคะ ก็เป็นการยิงเบาๆเคาะยิงง่ายๆ ฝึกประสาทสัมผัสเคาะบาสแล้วก็จับลูกเทนนิสข้างสนามค่ะสำหรับ Gordon Hayward ค่ะ ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่สองนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยกลับมาจากการบาดเจ็บหนักค่ะ และผลงานของเขาในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ในส่วนของฤดูกาลที่เหลือที่จะกลับมาแข่งขันที่ Disney World ค่ะ Gordon Hayward เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วก็มีส่วนสำคัญมากกับทีมอีกคนหนึ่งเลยค่ะ ทีนี้เราก็หันมาดูตัวหลักอีกคนหนึ่งของ Boston Celtics ค่ะ อย่าง Jason Tatum นะคะ คนนี้ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่มาแรงแล้วก็เป็นอนาคตของ Celtics เลยค่ะ ที่กำลังซ้อมอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นการซ้อมที่ห่างกันจริงๆค่ะ วันนี้เขามาซ้อมยิง สาม คะแนน ซึ่งก็แน่นอนนะคะ พวกนี้หากไม่มีตัวประกบเนี่ยก็ยิง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสบายๆ แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนสังเกตก็คือเทรนเนอร์ที่ทำการร่วมฝึกซ้อมค่ะ ทุกคนต้องปิดปากใส่ถุงมือตามระเบียบข้อบังคับของทาง เอ็น บี เอ อย่างจริงจังมากๆค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ มากไปกว่านั้นค่ะ เรายังได้เห็น enes kanter ค่ะ โพสต์ถึงการตรวจหาเชื้อไวรัสอย่างเข้มงวด ไม่ว่าจะการตรวจเข้าไปในโพรงจมูกที่ถือว่าเป็นการตรวจที่ได้ผลชัดเจนที่สุด หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่สนามเนี่ยที่ทำการฆ่าเชื้อทำความสะอาดของห่วงและก็แป้นบาสทันทีที่นักกีฬาอีกคนซ้อมเสร็จ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีตารางซ้อมตามเวลาที่กำหนดนะคะ สลับแบ่งกันไป หรือจะเป็นห้อง weight training ที่มีป้ายสีเขียวสีแดงเพื่อแจ้งว่าอุปกรณ์เหล่านี้ได้ผ่านการทำความสะอาดฆ่าเชื้อเบื้องต้นแล้ว เห็นแบบนี้แล้วแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็หายห่วงเลยนะคะ ต้องขอบคุณเทคโนโลยีในโลกสมัยใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็ enes kanter ค่ะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็รับรู้เรื่องราวรายละเอียดแบบนี้นะคะ ของทีมบาสใน เอ็น บี เอ เรามาปิดท้ายกันที่แชมป์ เอ็น บี เอ สอง สมัยค่ะ ผู้เล่นที่เคยยิง สาม คะแนนด้วยการเล่นที่เหลือรองเท้าเพียงข้างเดียวมาแล้วใน เอ็น บี เอ Finals อย่าง Mike Miller เขาได้ไปเล่นตัวตัวกับเด็กระดับมหาวิทยาลัยที่ memphis ทีมที่เขาเคยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชร่วมกับเพนนีฮาร์ดเวย์ค่ะ แต่เมื่อต้นเดือนเนี่ยเขาเพิ่งลาออกจากการทำหน้าที่เพราะอยากใช้เวลากับครอบครัวมากกว่า แต่ดูแล้วเนี่ยคงคันนะคะ เลยเล่นให้เด็กมันดูซะหน่อย เด็กในภาพเบอร์ศูนย์เนี่ยก็คือ ดี เจ เจฟฟรีย์ค่ะ ปีกปีหนึ่งของทีมสูงระดับ หก ฟุต เจ็ด นิ้ว หรือ สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตร ประกบกับอดีตแชมป์สองสมัยวัย สี่สิบ ปีที่สูงไล่ๆกัน แล้วดูค่ะ อดีตแชมป์ เอ็น บี เอ เนี่ยยังไงก็เหนือชั้นกว่าทั้งการยิงและจังหวะในการข้าม แม้เด็กจะเกรงใจนะคะที่โตกว่าและเป็นระดับผู้ช่วยโค้ชหรืออดีตแชมป์ เอ็น บี เอ สองสมัย แต่เมื่อเล่นแบบนี้ยังไงก็ไม่ยอมแน่นอน ดูความเก๋าของ mike miller สิคะ มีการเคาะหลอกยิงแล้วข้ามไปวาง หรือจะหลอกยิงแล้วข้ามไปวางดื้อๆ แถมยังหลอกแล้วเคาะยิงสองคะแนนนิ่มๆ โอ้โห ดูแล้วเข้าใจคำว่ากระดูกคนละเบอร์เลยค่ะ คนนี้นี่คืออดีต rookie แห่งปีในปี สองพันหนึ่ง นะคะ อดีตผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีในปี สองพันหก ค่ะ และแชมป์ เอ็น บี เอ สอง สมัยติดกับ Miami Heat ในปี สองพันสิบสอง และก็ปี สองพันสิบสาม ดูๆแล้วเนี่ยสงสารเด็กเลยจริงๆนะคะ เจอลุงเล่นใส่แบบเนี้ย และนี่ก็คือเรื่องราวรอบๆลีกบนโลกออนไลน์ของ Hoop Social ค่ะ ท้ายสุดนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ตูนสักนิดนะคะ ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมรายการ Hoop Social ค่ะ ขอบคุณนะคะ